อ้าวเก้าทีมาถูกกันนี่หว่า พี่แต่ว่า อ้าว อ้าว
อ้าวอ้าว
สอนรามครับสอนราม
ขึ้นใช่ไหมนี่ฟัง
สอนรามมันเอาปกันเอาก๊อตว่า พี่ปิดจอยยังพี่
ปิดแล้วปิดแล้วกระโดดนั่งยิงครับอยู่
อะไรนะ
เฮ้ยกระโดดกระโดดสโคปยิง
เดี๋ยว
ราชาโบ ปูนพร้อมมาปูน
เดโดพู ชิกา
อ๋อ
เดี๋ยวพร้อมก็ต้องพร้อม เกาะสวรรค์ทำไมพี่ร้อนวะ เอ้ยวงเป็นใจ
ใครจะลงมางั้นก็ระวังแตกตีแรกนะครับอืม
เออเอาว่ะ
แล้วหนึ่ง
คา คาตูคาตูวิ่งไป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 
ผมเอง
อ่า บีมา
ไม่มีใครกล้าลงหมดแล้วปีมา มีป้ามีป้าดูดีๆนะ
นิวฟาร์มจะมาหรอ
ไม่มีไม่มีบีมาไม่มี
โอ้ย
ลงสีมี
คุณฟาร์มบ้านแอลหนูเลยคุณ
อืม
รีบไปเดี๋ยวมันมีตัววิ่งดีแท่นมา
ด้านหลังวิวน่าจะประมาณสองที่นะ ไปชาโบ
คุณปาป้อนแอลนี่ฟาร์มแล้วเหรอคุณ
ฟังแล้วฟังแล้ว
เดบดูชิกา
เดี๋ยววงอีกไหม
มีเดี๋ยวผมเอาให้บนบนหน้าบนป้อมอ่ะไม่มีละ มีอยู่ตรงวงรถอยู่ตรงเนี้ย
รถไม่เหรอ
ใช่ลงรถตรงนี้ ตรงรถตรงนี้นะคาตูนะพี่
อืมอืม
เจอปืนชาร์จ เอ็ม พี ป่ะ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
มีทอมสันนะอยู่
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าฟาร์มเสร็จแล้วมา เดี๋ยวสักสามสิบวิมารวมกับพี่นะเอ้ยมีอัพวงอยู่นี้เดี๋ยวพี่อัพให้โอเค
มีไอ้บอลสามลูก
เออเดี๋ยวขอพี่มี
ลูกหนึ่ง
scope สี่สองอัน วอลลูกหนึ่งสวย
ไปเล่นตรงเขาเขาเพกปะล่ะไปรอเพกอะ
หมวกสามนะใต้บ้านแนว
ได้ได้ได้มาดิมาดิ
เมลเจอลูกซองอะไรเลยเปล่า
รอตรงพี่
มีสเปซมีใช้สเปซอยู่ บนบ้านแนวก็มีสเปซ
มันชาร์จโคตรกระโหลกเลย ไปไปตรงไปไปหินตรงเพกนะเมลรีบไปนะ
ไปแล้วเนี่ย
มาดักหน่อยมาดักหน่อย
ไป
ไปก่อนเลยเลยพี่รับเมลไปเมลมา
เมาของแต่งคนหนึ่งเด้อบ้านพี่อะ
แต่งอะไร
ไม่ขึ้นวะ
ครบสี่จับสอง ยูใช้ปืนอะไรอะ
เทศกาดิ
เอาเอาสกายพี่ป่ะแล้วก็เอา เอ็กซ์ แปด ไปป่ะ
เอาดิ กูเดินไปดิ มีวอลสามลูกมิวไปดักดักมุมนั้นกันหน่อยตรงมุมตรงนั้นอ่ะ
ยูลงมารีวิว
ตังมาพี่
ครบสี่ปูนเอาไปแล้วใช่ไหม
<coughs> เดี๋ยวทิ้งไว้อันหนึ่งตรงนี้
เก็บไปให้เมลก็ได้เฮ้ยผมพี่อันหนึ่งพี่อันหนึ่งมา
สโคปเมลมีแล้ว
โอเค ของครบทั้งนั้นอ่ะล็อกได้แล้วคราวนี้ล็อกหัวได้ อัพวงหน่อยอัพวงคนหนึ่งปั๊มแดงปูนนับได้ไหม
ได้ได้
สวยเลย
เราดักก่อนแล้วค่อยเข้าเราเข้าง่ายอยู่แล้วพี่
อยู่ชิวเล่นเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
แล้วพี่ขอให้วอลหนึ่งลูกหนึ่ง
เอาดิ กูมีกี่บอลเท่าไหร่
สองสอง
โอเค
โอ้ไอหมวกนี่มันก็โอ้โห เออบังว่ะหมวก
ไอ้มิวเนินมาเปล่าตรงมิวเห็นปะปะ
ไม่นะ
ลูกเอ้ยอย่าร้องได้ไหม
เรามาเล่นอย่างนี้ดีกว่า <coughs> ยามีกล่องเดียวเองไหมแต่ว่าโดบมีสิบ
แบ่งโต๊ะเพื่อนหน่อยเด้อ คนละห้าก็ยังดี คนมีรถเลยเนาะ
ใครจะเอาโดบเอ้ยไอ้ดรอปรถนี่วะ คุณมีโดบเท่าไหร่
มีสอง
เมลมีเท่าไหร่
มีเจ็ด
เมลเอาปูนเอาไป พอมันดีดแท่นมานะเองดูให้ด้วยนะ
มันลงสองตี้แถวนั้นอะแถวอู่ อู่เรือสุสานอะมันมาแน่แหละแต่จะมาตอนไหนแค่นั้นเอง
เล่นมุมนี้ไม่ถนัดว่ะ
เฮ้ย
ไปกับระเบิด
เฮ้ยกระเปิดคุณ
เอาระเบิด
ตรงไหนวะปูน
เฮ้ย
ประตูใช่ปะ
น่ะคาตู
ประตูก็แล้ว บ้านไหนวะ น่าจะขึ้นโกดัง
ไอ้ดอกเตรียมเรียกเลย ขับรถวะ เอาบัดดี้เสียหนึ่งแล้ว สิบวิสิบวิเรียกไอ้ดอก
ไปละ ระวังนะเรียกไอ้ดอกไปอ่ะ ไงที่ที่เรียกเล่นการ์ตูนนะ พูดดูมันเล่นดิ
หมดเกินเล่นอ่ะ
กอซ่า
ต่อสามไม่ได้ใช่ปะยังกลับไปแล้วเหรอ
<coughs> เกาะสอง
ก่อสามีแล้ว
พีดี บ้านนั้นมีตัวละคาตัวไอ้เคไม่มา
ป้อมเหรอ
ใช่ป้อมแล้วก็บ้านเขียว ปืนชาร์จแม่งไอ้นี่วะ ดีเลยวะ
หัวสะพาน
มีไหม
ไม่มีไม่มียังไม่มี เดี๋ยวมีแต่มันต้องลงมาอยู่แล้วแหละ
ก็เก็บเสียงนะ
ขอดิ
เร็วเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เตรียมขึ้นรถก่อน
อ่ะมีละ ก้อนหินมีละ เอดับ
ขึ้นมาเล่นข้างบนก็ได้นะ
รอก่อนรอก่อน
น่าอยู่ที่แถวตรงโกดังอะเราอะ เล่นมือช้าอะไรวะ
ยู เอ็ม พี
แนว
เฮ้ยสวยเลย
ได้เลยพี่ได้เลย
<coughs> ยาวไปอยู่ยาวไป สะพานเหล็กมีนะ มันน่าจะถ้ามันจะชาร์จมันต้องโดดลงข้างล่าง
ต้องลงใช่
แล้วมาหาพี่ เดี๋ยวพี่ยิงโค้งไปก่อนแล้วกัน
พี่เวนเอ้ย
<coughs> ลงมาหาพี่มากันไว้ก่อน ไม่มีใครแย่งหรอกเรือไม่มี <coughs> ถ้าเป็นไปได้เมลเอารถบิ๊กฟุต ขึ้นไปด้วยนะ
อืมได้พี่
เอาไปบังไว้
ถ้าเล่นอย่างนั้นดูดูข้างบนข้างบนไปสองคนนะแต่ข้างล่างผมเล่นกับเพกให้ ผมเล่นบ้านลงรถให้เพกโดนปุ๊บเพกถอยมา เฮ้ย ไปเล่นข้างบนสองคนนะผมดูงี้ให้ ดูกับเพกให้
<coughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ขึ้นขึ้นบนเลยขึ้นบนเลยมามาที่นี่แล้วมาที่นี่แล้ว
โอเค
ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
รอรอยิงมันมาพี่รอมันวิ่งมา เพก
ขี่ลงมาข้างล่างนะขี่ลงมาข้างล่าง ไปดรอปด้านหลังว่าโอ้โหน่า
ไม่รถมาแล้วน่ะ
รถมาแล้วยิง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 ติดติดติด
อืมเข้ามาทีนะชนยิงได้เงี้ย ล่วงล่วง
จะตายตัวตัวจะตายแล้วจอดจอดจอดบอ จะตายแล้วจะตายแล้วทีเดียวล่วงเลย
ล่วง
รถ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 มาไหนวะ รถขี่ไปเห็นปะ
เห็นลงรถลงรถ
เข้าหัวร้อยกว่าเข้าหัว
สองตัว มี
เอา
ร้อยกว่า
ติดเก้าหรือเปล่าไม่รู้นะ
เอาเขาหน่อยดิ
เฮ้ยมีคนยิงรถเราตรงไหนวะตรงไหนยิงรถเราวะ
ลงโกดังมั้งโกดังมั้ง
หน้าโกดังนะ
ข้างหลังข้างหลังทางคาตู
สวยเราเล่นได้อยู่ จะไปไหนวะ
โดนเบิดแน่
ขับรถอะไรวะ
ทำอะไรวะ
มันขับรถอีกคันหนึ่งเหรอ
ไม่ถึงวะ
มันขับรถไปแล้ว
เรื่องผิด อะไรของมันวะ
เอออะไรของมึงวะ ลองหลังพี่นะเนี่ยหลังพี่น่าจะยิงได้วะ
ของผมยังอยู่ได้อยู่
อ้อมมาวะ เออ ถ้าเคียวได้นี่เก็บของได้เลยเนี่ย
ไม่น่าขี่รถนะพอยิงเลย
เออ
วิ่งวิ่งละ
รอ
จะล่วงพี่จะล่วง สวย
เพื่อจะล่วงหนึ่งตัวฮะเฮ้ยมันมีหลายตัวจังวะ
พี่จะล่วงโอ้โคตรเจ็บเลย
สองตัวสองตัว
ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่สี่ตัวพี่ลืม
สี่ตัวพี่ไม่ใช่สองตัว
ล้มล้มล้ม
ไม่ตายเลยวะ
ใครมี อาร์ บ้างอ่ะใครมี อาร์ บ้างอ่ะขอหน่อยดิกระสุนหมดแล้วอ่ะ
ลองปั๊มน้ำมันมีนะ
โกดังมีนะ
เอ อาร์ มีป่ะขอสักแม็กดิ
มีพี่เมีย
ไปพี่
ไปแม็ก ไม่ตาย
ให้ผมทิ้งไว้แม็กนึง
เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
จะซื้อแล้วพี่
เอาละไอ้โหยิงไม่ได้คิวเลยโกดังมีนะ ถ้าเราต้องเอาโกดังนะเพื่อเราจะไปไม่ได้นะ
อ่าโอเคป่ะโถมเอากูดังมา
มามามาขึ้นรถ เดี๋ยวนะพี่พี่ยิงยิงมัน
ตัวยิง
ที่หลังนะก็ดังมีน่าคนละที่กัน
พี่จะเอาตัวขวาก่อนนะผมจะพี่ผมจะผมจะเอาตัวตัวขวาก่อนนะ
จะล่วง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 
เดี๋ยวผมจะยื้อขวา
อ่า
หลังหลังก็ดังไม่มีล่วงแล้ว
ให้ได้ก่อน
น่าชุบกันอยู่
ปุนปุนลงเอาเลยปุน ล่วงหนึ่งปุนมันวิ่งกลับไปแล้วปุน
สวย
ต้องรีบเอานะเราจะได้เนิน
พี่โกดังเก็บพี่ยิงหัวร้อยกว่าแล้วในโกดังอะต้องหัวร้อยกว่าจะล่วงจะล่วง
มาดิมาดิเลยมาดิ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ปั๊มยาอยู่หลังกล้องหน้าหลังกล้อง
พี่ปาระเบิดให้พี่ปาระเบิดซีระเบิดให้ละอ่ะ ปุ้ม
มันถอยมันถอย จะล่วงพี่จะล่วง
ระเบิดใครวะ
ไปตรงกล่อง
หมดหมด
ตัว
มาไปกล่อง
หมดหมดตายแล้ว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 มีเยอะ
ผมตัวผม เล่นเนินได้พี่ไปเล่นเนินเอ้ยมันมันมีตัวเล่นเนินมีตัวเล่นเนิน
ไปเล่นเนินเล่นเนิน
เดี๋ยวเอารถมาเดี๋ยวผมเอารถให้เอารถมาพี่เอารถมา พี่จ่อยวอลให้ จ่อยวอลเดินให้
รถติดรถติดไอ้ห่าเอ้ย
ปูนปูนไปปูนไปเล่นได้ปูนไปเล่นได้ไป เล่นใต้วอลเล่นตรงเล่นเล่นเล่นใต้วอลเล่นได้อยู่มันบวกกันบวกกัน
ระเบิดไปกิน
เอ็มเก้ายิงกันเอ็มเก้ายิงกัน มันโถมกันพี่โถมกันยิงฟรีเลย
พี่มีกระสุนวะ
ร่วงหนึ่ง แล้วกระสุนหมดว่ะ
จ่อยวอลก่อน
ที่หน้าเมลกระสุนหมดกระสุนหมดหน้าเมล
จะได้จุดหนึ่งสวยสวย
หลังเสาหน้าเมลกระสุนเมลไม่มีแล้ว
จ่อยวอลจ่อยวอลจ่อยวอลแดงก่อนจ่อยวอลแดงก่อนตัวยวอลแดงก่อนข้างหน้าเนี่ย
กูกระสุนมียิงได้นะสวย
ตายแล้วมาตายแล้ว
น้อยมาแดง กระสุนไม่มีว่ะ
เหลือวอลนั่นแหละ
ลวงแล้ว
ก็จอหน้าเมล
ต้องหนึ่ง
ลงลงหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้ว
สวยไอ้ห่าผมไม่ได้คิวเดียวเองเหรอวะยิงไม่ตายเลยเหรอวะ
สวย
สวยละสวยละ
ราชาโป